หนูรู้สึกว่าหนูเป็นลูกสาวที่ไม่ดีเลย รู้สึกเป็นคนที่ดีไม่พอเลยแบบไม่เคยทำให้พ่อตัวเองภูมิใจได้เลยอะไรเงี้ย เราไม่ฟังคำสั่งเขาหนึ่งครั้งมันกลายว่าเรากลายเป็นลูกที่ไม่ดีการที่เราไม่อยากรับช่วงต่อของธุรกิจที่บ้านมันกลายเป็นว่าเราเป็นลูกสาวที่ไม่ดีอะเหมือนแบบคิดถึงแต่ตัวเองแต่ไม่เคยคิดถึงคนอื่นอะไรเงี้ยเราอยู่กับความรู้สึกผิดนั้นมาโดยตลอดว่าแบบทำไมการที่เราอยากใช้ชีวิตของตัวเองมันถึงเป็นเรื่อง ผิด หนูไม่รู้สึกว่าหนูจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออะไรแล้วอะหมายถึงว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อ ให้ใครมาภูมิใจ ในตัวหนูอะไรเงี้ย ความตายมันทำให้หนูเข้าใจว่า มันคือความเงียบอะพี่มันเงียบไปเลยอะ เหมือนโลกมันเงียบมากอะ
สวัสดีครับ ผมโจโปเปอร์เอ็มนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับเฟิร์น นพจิราครับ ดารานักแสดงจากช่องวัน หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับบทบาทการแสดงในทีวีของเธอ แต่ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเธอในฐานะมนุษย์หนึ่งคนที่เติบโตมาในครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ต้องอยู่ในขนบธรรมเนียม กฎระเบียบและกรอบมากมาย พ่อแม่ของเธอแยกทางกัน และสุดท้ายเธอก็ต้องฝ่ากรอบของวงล้อมอะไรมากมาย กว่าที่จะทำให้เธอมาถึงจุดอย่างที่เธอก้าวขึ้นมาในทุกวันนี้ได้ ซึ่งเรื่องราวของเธอเป็นเรื่องราวที่พวกเราทุกคน ต่างประสบเจอกันมาไม่มากก็น้อยครับ นั่นก็คือเรื่องราวของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันของคนในครอบครัว แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราเขามีความคิดในแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายเราก็อาจจะมีความต้องการในอีกแบบหนึ่ง เธอใช้วิธีการแบบไหนที่ทำให้เธอผ่านปัญหาเหล่านั้นมาได้ อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ในวันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้และค้นหาพร้อมๆกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมกันเลยครับ
วูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง 200%
สวัสดีค่ะเฟิร์น นพจิราค่ะปัจจุบันก็เป็นนักแสดงอยู่ช่องวัน31ค่ะ คือหนูโตมากับครอบครัว คนจีนแบบจ๋าๆเลยอะจีนแบบว่ามีกรอบค่อนข้างแบบว่า conservative ก็ต้องบอกก่อนว่าพ่อแม่เฟิร์นเนี่ยแยกทางกันก็จะถูกเลี้ยงมาโดยอาม่าเป็นหลักแล้วป้าเฟิร์นเนี่ยตอนนั้นเขาก็มีเฟิร์นตอนที่เป็นแบบวัยรุ่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่ได้เป็นการมีแบบ เตรียมพร้อมอ่ะ พอมีปุ๊บพ่อก็ ต้องแบบไปทำงานสมัครงานเพื่อมาเลี้ยงดูเราอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนเด็กๆนะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองลำบากขนาดนั้นคือหนูก็ happy ในแบบนี้เพราะว่าหนูได้รับความรักจากอาม่าอาโกโกพรที่เขาเลี้ยงเรามาด้วยความรักเพราะฉะนั้นสำหรับหนูอาม่าไม่ใช่แค่อาม่าไม่ใช่แค่คุณย่าแต่เป็นเสมือนแม่อีกคนหนึ่งที่เขาทำให้หนูรู้ว่า คำว่าครอบครัวจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวว่าสมาชิกจะมีกี่คนแต่มันเป็นความรู้สึกที่เราได้รับ จากครอบครัวของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราโตมาเราจะรู้ว่าบ้านเราอะลำบากเรารู้ว่าพ่อเราหาเงินไม่ได้เยอะใช่ไหมคะแล้วเราโตมากับอาโกที่เขาแบบเรียนสูงพ่อเราไม่ได้เรียนสูงถ้าเทียบกันนั้นอาโกที่เป็นเหมือนไอดอลเราที่เราอยู่กับเขาตลอดก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขาเรียนสูงเขาสมัครงานแล้วเขาได้หน้าที่การงานที่ดี ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากเหมือนพ่อเราแต่ว่ามันทำให้เราเห็นว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนอะหนูโตมาด้วยความรู้สึกที่ว่าหนูเห็น action ของพ่อเห็น action ของคนรอบตัวแล้ว มันกลายเป็นว่า มันหล่อหลอมให้เราอะ กลายเป็นคนที่ เราต้องตั้งใจเรียนนะโตขึ้นไปเราจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีหนูดันเป็นเด็กตั้งใจเรียนตั้งแต่แบบเด็กๆก็หัวค่อนข้างโอเคไวก็จะได้ที่1ที่2ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ เรารู้ว่าการที่เราเรียนได้ที่1ที่2อะเราจะได้คำชมหนูจำได้หนูได้ของเล่นชิ้นแรกที่เป็นแบบ จากการเรียนสอบไปได้ที่1ที่2ซ้ำๆวนไปอย่างเงี้ย น่าจะเป็นแบบ รองเท้า ที่เป็นมีล้อเขาเรียกว่า <laughs>
โรลเลอร์สเกตเหรอ
เราเรียกอะไรอย่างนั้นนะคือเห็นคนอื่นอยากมีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเนี่ยป๊าถ้าหนูแบบสอบได้เกรด4แบบทุกตัวอะไรเงี้ยแบบขอนะอะไรเงี้ยเราถูกสอนด้วยระบบแบบนี้มาแบบตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นเราเลยโตมากับความ ที่ว่า อยากได้อะไรมันต้องทำด้วยตัวเองอะ หนูโตมากับความคิดของการที่ว่าเราจะเรียนอะไรเพื่อที่ต่อไปเราจะได้มีหน้าที่การงานที่ดี หาเงินได้เยอะๆใช่ไหมคะภาพในหัวของเด็กรุ่นหนูมันก็จะมีแค่หมอ ข้าราชการวิศวะ ซึ่งพอหนูดูทั้งหมดแล้วอะ มันมีวิศวะที่ดูแบบเราจะไปได้ที่สุดอาโกหนูเนี่ยเขาเรียนพระจอมเกล้าพระนครเหนือเรียนครูวิศวะแล้วเราก็เห็นว่าเขามีสังคมที่ดีมีหน้าที่การงานที่ดีเราก็เลยเหมือนปักธงว่างั้นก็เรียนวิศวะเข้าสู่ช่วงม.ต้นจะย้ายขึ้นม.ปลายเนี่ยหนูก็ได้ไปสอบเข้าเตรียมวิศวะที่พระจอมปรากฏว่าดันติด ติดเสร็จปุ๊บที่บ้านก็แบบอ้าวติดก็เรียนสิอะไรอย่างเงี้ยเราหนูก็เลยย้ายไปเรียนช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่หนูอะย้ายจากการที่อยู่กับอาม่ามาตลอดย้ายมาอยู่กับคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อก็เริ่มมี ฐานะที่ดีขึ้นจากการทำงานของเขาจากการอาม่าก็เลยแบบอยากให้ย้ายไปอยู่กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้ว่าเศร้ามากนะมันเหมือนแบบเราอยู่กับเขามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งอะโอเค อาม่าอยากให้ไปก็ไป ก็ไปอยู่กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงปริญญาตรีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เฟิร์นมีปัญหากับคุณพ่อเยอะที่สุดความคิดเห็นเราไม่ตรงกันเลยสักอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันเหมือนความเป็นลูกสาวมันควรจะต้องอยู่ในระบบระเบียบเป็นร่องเป็นรอยแบบนี้สิอะไรแบบเนี้ยยิ่งมาเรียนวิศวะเพื่อนผู้ชายหนูก็ยิ่งเยอะหรือหนูยิ่งก็ยิ่งแบบเห็น
อืม
freedom ที่เพื่อนได้กันแต่เราไม่ได้มีสิ่งนั้น เราแบบ จะทำอะไรก็ต้องแบบอยู่ในคำสั่งอยู่ในกรอบเราก็รู้ว่าเราก็ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งเขาแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าห้ามให้หนูไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยไม่ใช่เพราะหนูก็จะเป็นพวกชอบไปทำกิจกรรมอยู่แล้วแล้วบางครั้ง คุณพ่อเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้เห็นด้วยอย่างเช่นเป็นเชียร์ลีดเดอร์ซ้อมเลยทำไมดึกดึกดื่นดื่นช่วงสอบมันจะเป็นช่วงที่เราต้องเตรียมตัวติวอ่านหนังสือใช่ไหมคะแล้วหนูเป็นพวกที่ต้องอ่านกับเพื่อนอะต้องให้เพื่อนช่วยติวแล้วบางทีมันติวกันจนดึกบางทีที่บ้านก็ไม่เข้าใจว่าอ่านเองไม่ได้หรอหรือทำไมแบบต้องอยู่จนดึกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรเรื่องพวกนี้มาตลอดแล้วมันก็มีเรื่องของแบบมันความรู้สึกที่เรามองคุณพ่ออะมันเปลี่ยนไป จะพูดว่าไงมันเหมือนจากที่เราเคยเห็นเขาเป็นแบบ ฮีโร่ของเราอะมันถดถอยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ หนูโชคดีที่หนูยังมีอาม่า ที่ทำให้หนูรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆหนูแบบ เชื่อมั่นในตัวหนูอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณพ่อ ช่วงมันเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อระหว่างช่วงหนูขึ้นปริญญาตรีเลยคุณพ่อก็คือเก็บเงิน จนสามารถเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองได้หาลู่ทางของตัวเองได้ก็เปิดร้านขึ้นมาแบบโอเคสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะในระหว่างนั้นหนูก็เรียนยังคงเรียนวิศวะไปอยู่แต่มันจะเริ่มมีความรู้สึกแล้วว่าคุณพ่อเนี่ยอยากให้เราอะมารับช่วงต่อแต่เราเนี่ย ไม่อยากทำเพราะว่าเราเห็นว่าลักษณะงานมันเป็นยังไงแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่รูปแบบงานที่เราอยากจะทำไม่ใช่รูปแบบชีวิตที่เราอยากจะเป็นอยากจะใช้เราอยากมีอิสระในการใช้ชีวิตของเราทำสิ่งนี้สิทำสิ่งที่หนูมีความสุขสิมันไม่เคยมีคำพูดนี้อะ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นลูกสาวที่ไม่ดีเลยรู้สึกเป็นคนที่ดีไม่พอเลยแบบไม่เคยทำให้พ่อตัวเองภูมิใจได้เลยอะไรเงี้ยทั้งที่เราพยายามใช้ชีวิต ให้ดีที่สุดมาตลอดอะไรเงี้ยแต่การที่เราไม่ฟังคำสั่งเขาหนึ่งครั้งมันกลายว่าเรากลายเป็นลูกที่ไม่ดีการที่เราไม่อยากรับช่วงต่อของธุรกิจที่บ้านมันกลายเป็นว่าเราเป็นลูกสาวที่ไม่ดีอะเหมือนแบบคิดถึงแต่ตัวเองแต่ไม่เคยคิดถึงคนอื่นอะไรเงี้ยเราอยู่กับความรู้สึกผิดนั้นมาโดยตลอดว่าแบบทำไมการที่เราอยากใช้ชีวิตของตัวเองมันถึงเป็นเรื่อง ผิด มันเหมือนหนูว่ามีความฝันอยู่อย่างหนึ่งคือหนูอยาก ไปอยู่ต่างประเทศเพราะว่าเราไม่เคยได้รับ freedom ใช่ไหมพี่มันเหมือนเราเคยขอเขาสมัยแบบปี1ปี2เราเห็นเพื่อนไปแบบ work and travel เราอยากไปอะไรเงี้ยแต่คุณพ่อก็เป็นห่วง คุณพ่อไม่สนับสนุน มันเหมือนแบบมันอยู่ไกลสายตาเขาอะเขาทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยพอใกล้เรียนจบหนูก็รู้อยู่แล้วว่าก็เลยคิดถึงเรื่องการเรียนต่อก็เลยไปสอบมหาลัยหนึ่งของอเมริกามีเพื่อน ยื่นจุฬาด้วยเหมือนกันโทจุฬา เราก็เลยยื่นไปด้วยสรุป มีเมลตอบกลับจากออริกอนมาว่ารับแล้วก็เป็นสาขาที่คิดว่า ถ้าจะเรียนต่อก็คงจะเรียนอันนี้อะไรเงี้ยก็คือได้ตรงตามที่จะเรียนสักพักก็จุฬาก็ประกาศออกมาก็บอกว่าติด ก็คือติดทั้งสองที่แล้วก็เหมือนเอาไปยื่น เสนอ ให้ป๋าดูว่าแบบเพื่อเป็นการ เลี่ยงการไม่ทำงานกับที่บ้านใจหนูมันไม่อยากทำแล้วอะพี่เข้าใจปะคืออย่างที่หนูบอกว่าหนูใช้ชีวิตมาแบบบนความคาดหวัง ของคนในครอบครัวบนในกรอบของที่ทุกคนอยากให้หนูเป็นอะแต่หนูไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งที่หนูชอบสิ่งที่หนูเป็นจริงๆอยากจะเป็นอะไรอยากทำอะไรคือหนูยังอยากไปค้นหาตัวเองอะแล้วมันเหมือนเป็น promise ของป๊าว่าแบบถ้าหนูเรียนจบอะหนูอยากใช้ชีวิตแบบไหนก็
อืม
เอาเลยหน่อยพี่เราอยากจะมีชีวิตยังไงคือหนูเห็นภาพชีวิตของตัวเองเลยนะพี่หนูพูดจริงหนูเห็นภาพเลยว่า กูจะต้องมีชีวิตที่ดี ใครก็สบประมาทไม่ได้ ทุกคนจะต้อง ชื่นชมว่าพ่อ อาม่าเลี้ยงมาดีมากแม้ว่า พ่อหนูจะไม่เคย เชื่อก็ตามหรือไม่เคยมีใครเชื่อก็ตามแต่หนูเชื่อในตัวเองว่าหนูทำได้สุดท้ายก็เราก็ต้องฟังคำสั่งคุณพ่ออยู่ดีเพราะด้วยความที่ทุนทรัพย์อะเราก็ต้องพึ่งพาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยมองว่าประจวบกับตลอด1ปีก่อนช่วงท้ายเรียนจบอะเราได้ทำงานเริ่มได้แตะงานในวงการมากขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นรายได้ที่หนูได้แตะเงินแสนครั้งแรกอะ
อืม
ในวัยแบบก่อนจะเรียนจบอะมันก็มีความแบบเฮ้ยมันก็ดูเป็นอาชีพที่น่าสนใจแต่ถามว่าหนูอะคิดว่าจะทำมันแบบรักเลยไหมชอบเลยไหมไม่ใช่แต่หนูแค่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่น่าสนใจที่อยากจะลองดู
อืม
ก็ซึ่งตั้งใจว่าจะให้เวลาตัวเองสัก5ปี พอผ่านไปเนี่ยหนูก็ได้รับไป cast ได้ละครเรื่องแรกมา ซึ่งเป็นคู่สองแล้วละครเรื่องนี้เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้หนูอะเจอสิ่งที่หนูใช้ว่าหนูตกหลุมรัก แล้วหนูเอาแบบเดิมพันกับมันด้วยชีวิตของหนูเลยอะแบบกูอยากจะทำอาชีพอะไรต่อจากนี้ เพราะมันเหมือนมาทำแล้วมันเจออะไรที่มันแบบไม่น่าเบื่อพี่ มันไม่มีอะไรแบบ เดี๋ยววันนั้นหนูก็ขับรถไปนั่นไปนี่ คือเราได้เจอผู้คนเราได้ทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่เราชอบมากเลยอะมันเหมือนเราแบบแล้วเหมือนพอไปเจอจุดหนึ่งที่มันแบบมันหลุดเข้าไปกับตัวละครจริงๆอะแล้วหนูรู้สึกว่ามันแบบนี่มันคือเรื่องอะไร ทำไมเราถึงเชื่อในสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นจริง ทำไมเราถึงเชื่อในสิ่งที่มันไม่จริงอะ แต่เราเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงกับจิตใจของเรา จุดนั้นน่ะ มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอยากเอาจริงกับอาชีพนี้ เพราะหนูเคยโดนสบประมาทว่าไม่เห็นจะสวยเลยแบบเหมือนแบบเข้ามาได้ยังไงนี่ในวันที่แบบ casting แบบมันจะมีวันสอบ ของเด็กใหม่อะ new gen ในยุคหนึ่งอะไรเงี้ยแบบที่ต้องแบบแสดงให้ผู้บริหารให้ผู้กำกับให้คนเขียนบทคนทำงานที่อยู่ในช่องได้ดูอะไรเงี้ยหนูโดนคำพูดนั้นหนูร้องไห้อะร้องไห้ไปเลยแบบเฮ้ยทำไมวะแล้วพอร้องไห้เสร็จอะ หนูก็ปลุกไฟตัวเองขึ้นมาอีกครั้งว่าคอยดูนะวันหนึ่งกูจะขึ้นเป็นนางเอกให้ดู
เปลี่ยนพลังดูถูกมันเป็นพลังนะ
อีกแล้ว
อืม
แต่พอโตมาหนูไม่คิดจะ thank you เขานะคะหนูเชื่อว่าการเป็นนักแสดงได้อะมันไม่จำเป็นจะต้องใช้หน้าตาอย่างเดียวหน้าตาวันหนึ่งมันหมดไปแต่หนูว่าสิ่งที่มันยังอยู่คือฝีมือถ้าเราเป็นของจริงอะ ยังไงเราก็อยู่ได้ อย่างที่หนูบอกอะหนูเชื่อมั่นในเสียงของตัวเองการที่หนูทะเลาะกับคุณพ่อแบบความคิดเห็นเราไม่ตรงกันอะโตมาหนูถึงรู้ว่าจริงๆเราสองคนเหมือนกันมาก เพราะเราเชื่อ ในความฝันของตัวเอง มีช่วงหนึ่งหนูเกือบกลับมาแสดงละครไม่ได้
เกิดจากอะไร
อาม่าเสีย ความผูกพันของหนูกับอาม่ามันมีเยอะมากเขาเป็นคน สำคัญที่สุดในชีวิตของหนูเราไม่เคยรู้สึกว่าเรา ขาด เราไม่เคยรู้สึกว่า เราไม่ชอบที่ครอบครัวเราไม่สมบูรณ์แบบเหมือนใครๆแต่ว่า เราชอบ เพราะมันทำให้เราแข็งแรงวันที่เขาเสีย มันเป็นเหตุการณ์ที่หนูแอบ ไม่ยอมรับมันคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร่างกายอาม่าทรุดลง คือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจทางเดินหายใจคือหายใจลำบากหายใจเองไม่ได้ต้องมีแบบออกซิเจนคอยช่วยอะไรเงี้ยต้องคอยวัดระดับออกซิเจนในเลือดอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วสัปดาห์นั้นที่หนูไปอยู่ด้วยเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งคือแกก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำเสร็จก็คือคงแบบวูบก็ล้มต่อหน้าหนูแบบ เหมือนหยุดหายใจอ่ะมีโกอยู่เป็นเพื่อนเขาก็เขย่าเขย่าเขย่าพี่ตอนนั้นมือสั่นแบบไม่รู้จะโทรแบบ ต้องทำอะไรอ่ะแบบกูต้องโทร191ต้องโรงพยาบาลเบอร์อะไรแบบคือตอนนั้น มันแบ่งมากคือเหมือนหูดับอ่ะได้ยินเสียงแค่ตะโกนแล้วม้ากลับมาม้ากลับมา ซึ่งตอนนั้นอาม่ากลับมา มันเห็นนาทีชีวิตอะพี่ต่อหน้าเขาจะไปเลยก็ได้แต่เขากลับมาอะไรเงี้ยก็เลย โอเคก็อยู่ดูแลกันไปสัปดาห์หนึ่งเขาก็ไม่ไปหาหมอนะหมายถึงว่าไม่ไปอยู่โรงพยาบาลอะเขาไม่อยากไปอยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยผ่านไปอาทิตย์หนึ่งหนูก็กลับมาอยู่บ้านใช่ไหมคะ หลังสงกรานต์เสร็จปุ๊บก็เห็นในไลน์กลุ่มครอบครัวแล้วว่าอาม่าเนี่ยมาเยี่ยมอาเจกอยู่ใกล้ๆบ้านป้าเราเลย แต่ตอนนั้นประมาณแบบ 2-3 ทุ่มแล้ว หนูก็เลยแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขับรถไปหาละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ขับรถไปหา ปรากฏว่าตื่นเช้ามาโดนปลุกด้วยเสียงโทรศัพท์ ของป้าที่โทรเข้ามาบอกว่า อาม่าเสียแล้วนะ
อืม
ตอนแรกหนูยังแบบ ไม่เหมือนในหนังนะคะที่แบบรับสายแล้วแบบ แม่ไม่ใช่ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาคือแบบฝันปะวะ แล้วก็ค่อยพูดออกมาว่าแบบป้าตลกอะไรอะแบบล้อเล่นอะไรแบบไม่ขำนะอะไรเงี้ย แล้วพ่อเลยแบบเราได้ยินเสียงพ่อแบบเสียงสั่นร้องไห้เราเลยรู้แล้วว่า มันคงจริงแหละ ก็ พอได้สติหมายถึงว่าแบบ พอเริ่มแบบได้สติว่านี่คือเรื่องจริงอะ ก็โอเคนั่งรถไปหาอามาเพราะเขาเสียที่บ้านแบบนอนหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเราไปเห็นอะคือเขาก็แค่ หลับไปอะไรเงี้ยแล้วก็ จำได้ว่า ตอนที่รอให้รถแบบมาทำพิธีเอาแบบไปทำพิธีที่วัดหรืออะไรเงี้ยแบบ อากงก็บอกว่าแบบพูดอะไรกับอาม่าหน่อยอะไรเงี้ย หนูพูดไม่ออกอะแบบพูดไม่ได้เลยอะแบบ ได้แค่จับ จำได้ว่าได้แค่แบบ จับขาเขาเอาไว้แล้วก็ อยากจะพูดออกมาแต่ว่า มันพูดออกมาไม่ได้แบบ พอในใจเราแค่คิดว่าแบบตื่นเถอะ แต่ตัวเย็นมากเลยนะแต่แบบ ตื่นเถอะอะไรเงี้ยแบบ ตื่นมาคุยกับหนูหน่อยอะไรเงี้ย มันเหมือนเข็มทิศชีวิตหนูมันหายไปอะ เหมือนแบบ หนูแตกสลายไปหมดเลยแบบ ยิ่งช่วงนั้นยิ่งไม่ลงรอยกับคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกเหมือนมันไม่เหลือใครแบบ ที่จะอยู่แบบ ปกป้องเราหรือเรารู้สึกแบบ หนูไม่รู้สึกว่าหนูจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออะไรแล้วอะหมายถึงว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อ ให้ใครมาภูมิใจ ในตัวหนูอะไรเงี้ย ความตายมันทำให้หนูเข้าใจว่า มันคือความเงียบอะพี่มันเงียบไปเลยอะ เหมือนโลกมันเงียบมากการที่หนูอยู่ในทีวีอะช่วงที่เราไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยเขามีความสุขมากกับการที่แบบ ได้ดูหนูแสดงได้คุยกับคนข้างบ้านเพื่อนบ้านว่าแบบ นี่หลานเขาอะไรเงี้ย มันเลยทำให้หนูแบบ ยังอยากเป็นนักแสดงต่อก็คงเพราะสิ่งนี้เพราะหนูรู้สึกว่าเหมือน มันเป็นสิ่งที่มันทำให้เราหายคิดถึงกันมัน แบบวันสุดท้ายวันเผาหนูยังต้องมาออดิชั่น มาทำงานอยู่เลยแบบแต่หนูในหัวหนูไม่มีอะไรเกี่ยวกับแบบหนูแค่ต้องมาทำมันแต่ว่าใจหนูมันไม่ได้อยู่ กับตัวแล้วอะ ตอนขับรถมาที่วัดแบบเพื่อมา เผาส่งอะไรเงี้ย เป็นวันที่หนูร้องไห้ หนักที่สุดในชีวิตอีกวันหนึ่งเหมือนกันเลยหลังจากการสูญเสียครั้งนั้นนะคะมันทำให้หนูแสดงไม่ได้อยู่เป็นแบบ เกือบปีอะเราไม่เศร้ากับอะไรอีกเลยอะหนูเคยเหม่อแบบรถชนก็มี มันคิดถึงมากตอนผู้จัดการหนูเนี่ยแหละสังเกตได้เหมือนคนไร้จิตวิญญาณหรืออะไรเนี่ยเขาก็แบบบอกให้หนูแบบตั้งสตินะอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยมาเสียเราแบบ ไม่รู้จะเศร้ากับใครอะพี่หมายถึงว่ามันจะไปเศร้ากับพ่อก็ ไม่ใช่จะเศร้ากับอากงก็ ไม่ใช่ เราเศร้าเราก็ต้องเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยทำเหมือนว่าเราทำใจได้อะไรเงี้ยปีหนึ่งค่ะ แบบที่รู้สึกว่าปลดล็อกตัวเองจากความสูญเสียครั้งนั้นได้อะไรเงี้ยพอเข้าปีที่2ปีที่3ก็ค่อยแบบร้องไห้น้อยลงอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนจะพูดถึงแบบ ไม่ได้เลยแบบ ไม่ได้เลยจริงๆอะไรเงี้ยหนูมีปัญหา กับการร้องไห้ของตัวละครที่หนูได้รับหนูไม่สามารถร้องไห้ได้คือมันยากมากแบบร้องไห้ไม่ได้เลยเพราะว่าอ่านอะไรก็ไม่เศร้าอ่ะ เพราะสำหรับหนูรู้สึกว่า มันไม่เศร้าอ่ะชีวิตกูเศร้ากว่านี้อีก เหตุการณ์สูญเสียมันทำให้หนูกลับมาปรับความเข้าใจ กับคุณพ่ออะไรที่เราเคยน้อยใจอะไรที่เราเคยแบบไม่เห็นไม่ตรงกันอะไรที่เราเคยไม่เข้าใจอ่ะพอโตขึ้นเราก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นอีโก้ในวัยเด็กของเราอีโก้ของคุณพ่อเราต่าง ทำร้ายซึ่งกันและกันแต่เพราะเนี่ยมันคือครอบครัวแล้วหนูรู้สึกว่า หนูเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวางและเดินหน้าแล้วก็กลับมามองว่าจริงๆแล้วเรายังมีอีกหนึ่งคนสำคัญที่ยังอยู่ข้างๆเรานั่นก็คือคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณที่เข้ามาแบบ เข้ามาเลยเพราะว่าไม่ว่าหนูจะล้มอีกกี่ครั้งหนูก็เชื่อตัวหนูจะลุกมาได้ทุกครั้งหนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรเลยเพราะว่าความไม่รู้ในวัยเยาว์ความตัดสินใจโดยไม่รอบคอบแล้วผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ หนูได้เรียนรู้จากมันหมดเลยเราพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมขอบคุณที่เข้ามาทำให้หนูกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมแข็งแรงกว่าเดิมหนูสามารถยอมรับตัวเองได้ ภูมิใจในตัวเองทั้งมุมที่ดีที่สุดหรือแม้กระทั่งในมุมที่แย่ที่สุดอะไรเงี้ยหนูก็มีจุดที่หนูอยากจะไปในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอะ ก็เป้าหมายหนูยังเหมือนเดิมว่าก็อยากเป็นนักแสดงที่มอบความสุขให้กับคนดูแล้วก็ คนดูเห็นชื่อเราเห็นเลเบลเราเรารู้สึกไว้ใจ รู้สึกตื่นเต้นกับการดูผลงานเราและเชื่อ ในความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเชื่อว่าวันหนึ่ง งานของหนูหรือสิ่งหนูตั้งใจไว้อะมันจะบอกคุณเองหรือแม้กระทั่งวันหนึ่งมันไปไม่ถึงจุดที่หนูหวังหนูก็พร้อมที่จะเสียใจนะแต่หนูจะไม่เสียดายเลยเพราะหนูรู้ว่าทุกก้าวเดินน่ะ หนูเต็มที่กับทุกก้าวจริงๆหนูว่า สิ่งแรกเลยเราต้องยอมรับ ความไม่ perfect ของตัวเองก่อน ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองด้วยสังคมยุคนี้หนูว่าโซเชียลมันมีผลมากเราเห็นแต่ success key เราเห็นแต่แบบ วิธีการยอมรับทำยังไงให้สำเร็จแต่ไม่เคยมีใครมาบอกว่าเวลาไม่สำเร็จ เราต้องทำยังไง บางทีมันสู้มาแทบตายแล้วอะ ต้องสู้แค่ไหนวะมันถึง จะไปต่อได้เพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องกลับมาว่า เราต้องยอมรับและเรียนรู้ข้อบกพร่องยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเรามนุษย์ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% หรอกค่ะเฟิร์นคงอยากให้คนที่ดูรายการนี้อยู่อะถ้ากำลังเศร้าผิดหวังหรือเสียใจอยากให้โอบกอดความรู้สึกเหล่านั้นไว้ แล้วก็รู้สึกไปกับมัน ถ้าเรายอมรับมันได้อะค่ะ เราก็จะสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงขึ้นอย่างภูมิใจและรักในตัวเองมากขึ้นเฟิร์นว่านี่คือสิ่งที่เฟิร์นได้เรียนรู้ จากตัวเองด้วยนะว่าเราก็ต้อง อย่าลืมที่จะ ขอบคุณแล้วก็ภูมิใจในตัวเองแต่สุดท้ายอะค่ะการที่มีคน อยู่ข้างๆเรา และมีใครสักคนมองเราด้วยความภูมิใจมันยังไงมันก็ดีกว่าเราเดินทางคนเดียวเนาะเพราะเฟิร์นบอกเลยว่าการที่เฟิร์นมาถึงตรงนี้ได้มันไม่ใช่แค่ตัวเฟิร์นหรอกเฟิร์นถูกหล่อหลอมการเลี้ยงดูให้ความรักมาจากอาม่ามาจากป๊ามาจากคนในครอบครัวแล้วก็จากทุกๆคนแฟนคลับผู้จัดการหัวหน้ารุ่นพี่ที่เคยให้โอกาสเรามาอะไรเงี้ยยังไง เฟิร์นก็ยังรู้สึกว่าอะไรดีๆต่อจากนี้เกิดขึ้นเฟิร์นก็ยังอยากบอกป๊าอยากให้เขาภูมิใจในตัวเราอยากให้เขารู้ว่าเราภูมิใจมากแค่ไหนกับการที่เรามีเขาเป็นคุณพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าโดดเดี่ยวจนทนไม่ไหวอะค่ะอย่าทนอยู่คนเดียวเฟิร์นเชื่อว่าเรามีใครสักคนหนึ่งแหละ ที่จะคอยอยู่ข้างๆเรา อ่อนแอได้ เราต้องเรียนรู้ที่อ่อนแอเราถึงจะเข้มแข็งเป็น
ก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการพูดคุยกับเฟิร์นในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น เราก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้อง หรือเป็นบุคคลอื่นๆในครอบครัวหรือแม้กระทั่งกับแฟนของเราก็ตาม และทุกคนก็จะมีความเห็นและมุมมองเป็นของตัวเอง เราคงไม่สามารถให้ทุกคนคิดเหมือนกับเราได้ และแน่นอนครับในการใช้ชีวิต เราก็คงไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตของเราไปตามความคาดหวังของคนอื่นได้ซะทั้งหมด สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกล้าที่จะเลือกอย่างที่เฟิร์นเป็นครับ เฟิร์นเขาเลือกที่จะเข้าใจตัวเอง แล้วกล้าที่จะเลือกในเส้นทางชีวิตที่ตอบโจทย์ตัวเอง กล้าที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง จนทำให้เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราจะต้องเผชิญอุปสรรค ความเฟลมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ต้องพูดถึงคำดูถูก ความที่อาจจะตัดสินเราด้วยความเข้าใจผิด หรือคำพูดด้วยอคติต่างๆ สิ่งที่เฟิร์นทำก็คือเขาได้เอาคำพูดเหล่านั้น พลังในความเฟลเหล่านั้นเนี่ยมากลายเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของเขาให้ดีขึ้น ให้กลายเป็นพลังที่ทำให้เขาต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นและเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาก็ทำมันได้ แปลงพลังเหล่านั้นขับเคลื่อนให้เขาเติบโตขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อเราอาจจะอยู่ในห้วงแห่งความเฟลอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวังของเราเนี่ย ก็ไม่ต้องรีบนะครับถ้าคุณรู้สึกท้ออยู่เหนื่อยอยู่ลุกไม่ไหวไม่เป็นไรนอนไปก่อนนั่งพักสักครู่หนึ่งตั้งสติให้กับตัวเองก่อนพร้อมแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดเราจะได้ปล่อยพลังที่เรารู้สึกสิ้นหวังรู้สึกเหนื่อยแล้วก็แล้วแต่ให้มันปลดปล่อยให้มันออกไปอย่างเต็มที่ไม่ค้างไม่ฝังอยู่ข้างในจนมันมาสร้างปัญหาให้กับเราในอนาคตไม่จำเป็นจะต้องตะบี้ตะบันเดินหน้าสู่เส้นทางแห่งความฝันแต่เพียงอย่างเดียวครับและสำหรับเพื่อนๆที่ดูรายการโคตรเฟลตอนนี้อยู่นะครับก็หวังว่ารายการของเราเนี่ยก็อย่างที่เฟิร์นได้พูดไปนะครับว่าเราตั้งใจทำรายการนี้มากๆเพื่อที่จะส่งกำลังใจส่งมอบแนวคิดดีๆของคนที่ได้เผชิญเรื่องราวที่หลากหลายในชีวิตเรื่องราวความเฟลเรื่องราวอุปสรรคครั้งสำคัญของชีวิตแต่ละคนเราตั้งใจที่จะถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นเพื่อมาเป็นบทเรียนให้กับพวกเราทุกคนรวมถึงผมเองร่วมกันและที่เราเชื่อมากไปกว่านั้นก็คือเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเหล่านี้จะส่งกำลังใจที่ดีจะเป็นพลังเชิงบวกให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับยังไงก็จากใจของผมและทีมงานโคตรเฟลทุกคน เราก็ตั้งใจที่จะส่งกำลังใจที่ดีเป็นพลังเชิงบวกให้กับทุกคนนะครับก็ขอให้โคตรเฟลได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้กับคอนเทนต์ของเราในทุกช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ครับ